โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในรายการโอเเคเกม <laughs> Pubg New State นะฮะซึ่งมันก็เป็นเกมที่ผมรอคอยมาเนิ่นนานนะฮะก็ไม่อยากจะโม้เลยนะครับว่าผมเอาอีเมล <laughs> 3-4 เมลไปกดแบบขอ beta เกมจาก Play Store ตั้งหลายรอบแต่ก็ไม่ได้สักทีนะฮะสุดท้ายมันมีคนแชร์แอปโหลดเกมนี้มาในกลุ่มนะฮะมันเป็นแอปแบบเหมือนโหลดในแบบยังไงอะ <laughs> ผมไม่สามารถอธิบายได้อะประมาณแบบ เหมือน Play Store แต่ว่าเป็นอีกแอปหนึ่งอะแต่ผมก็จำชื่อแอปไม่ได้เอาไปว่า <laughs> ผมขอไม่บอกชื่อมันนะกันเอาไปว่าวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูขำๆเฉยๆนะฮะว่าแบบมันจะแตกต่างจาก PUBG Mobile ที่ผมเล่นมากน้อยขนาดไหนนะฮะ ซึ่ง <laughs> เครื่องกูจะเล่นไหวไหมวะนี่คือคำถาม <laughs> มาลองดูกันนะฮะแหมหาห้องแป๊บ โอ้ยทุกท่าน1 นาที2 นาทีเอ้าเจอแล้วฮะ อุ้ยหาห้องนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สงสัยแบบมันเพิ่งเปิดให้เล่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่าผมโหลดแอปมันมามันก็ใช้แบบยังไงอะ <laughs> มันก็ยังมีคนไทยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อยู่นะผมเห็นน่ะ นี่มาแล้วนะฮะ โอ้ยภาพแบบโอ้มีแสงสะท้อนด้วย อะไรไหนโอ้ เดี๋ยวผมโชว์ setting ของผมนะฮะ นี่ผมก็ตั้งค่าตามนี้นะฮะ <laughs> ผมไม่รู้นะว่าแบบไอ้ด้านล่างมันเกี่ยวอะไรกันไหมแต่ว่าผมตั้งประมาณนี้กันภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยเอาว่ะภาพอย่างสวย ใช้ได้นะครับผม สีภาพสวยอะชอบชอบ แม่ ผมนี่ตกหลุมรักเลยนะฮะ <laughs> mobile มันแบบยังไงอะฮะมันผมว่า mobile มันไม่สดขนาดเนี้ยแสงพระอาทิตย์มันไม่มีนะฮะของ PUBG Mobile อะแต่ Pubg New State มีนะฮะโอ้เป็นอะไรที่สุดยอด ซึ่งก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้ผมก็ต้องขอยอมรับแบบตรงๆเลยนะฮะว่าผมได้แอบเข้าไปเล่นแล้วมา2รอบนะฮะซึ่งแน่นอนครับไม่ได้ที่1เหมือนเดิม <laughs> ไม่อยากจะอวยความนูฟของตัวเองนะฮะแหมเพราะฉะนั้นรอบนี้ <laughs> อย่าหวังนะครับแหม แต่เล่นให้สนุกก็เพียงพอนะฮะ โอ้ภาพ ใช้ได้ ชอบชอบชอบ แหมเดี๋ยวต้องชวนคุณไคเซอร์กายมาเล่นด้วยแล้วนะฮะ <laughs> แม่ ต้องไปลุ้นนะฮะว่าคุณไคเซอร์กายเขาจะตอบรับคำเชิญของผมหรือเปล่านะฮะ แม่ นี่บอกมาละ ไอ้ตรงด้านล่างมันเป็นเหมือนรถไฟไปนะแต่ยังไงอะไอ้รถล่างอะ ผมแบบลองแบบไปเล่นมานะฮะแม่ แม่เป็นแบบเป้านิ่งได้ดีเลยนะฮะ แม่ถึงมันจะเคลื่อนที่ก็จริงแต่มันเคลื่อนที่ช้านะฮะ แม่ไอเราก็นึกว่า <laughs> โดดลงรอบแรกจะไม่มี damage ที่ไหนได้ก็มีนะฮะ นี่โอ้มีพลั่วแล้วนะฮะ อาวุธประชิด เจ๋ง มันมีขวานได้นี่ผมจำได้ผมอยากได้ขวานมากเลย นี่เราได้ปืนลูดแล้วนะฮะ เจ๋งไปเลย เนี่ยสวยงามสวยงาม โหภาพ ต้องยอมรับแบบตรงๆเลยนะครับว่ามันสวยจริงๆนะฮะ <laughs> อันนี้จากใจคนเคยเล่นบนคอม <laughs> แม่ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่สู้บน PC นะฮะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ มือถือคุณจะให้ไป <laughs> ให้ได้แบบ PC ทั้งหมดมันก็คงเป็นไปไม่ได้อะเนาะ นี่ แต่มันก็ยังถือว่าเล่นโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวสเปคมือถือผมเขียนไว้ใต้คลิปนะเผื่อจะได้ไม่มีใครมาถามผมนะว่าพี่ใช้มือถืออะไรครับโอ้ใต้คลิปไปครับน้องชาย <laughs> ว้าย แม่เอ้าเฮ้ยใครน่ะใครน่ะว่าไงเพื่อนว่าไง เรียบร้อยอ้าวเพื่อนบ้านนี่ธงประเทศลาวนะฮะเจ๋งไปเลย แม่มีคนลาวกับคนไทยมาเล่นนะฮะจากที่ผมสังเกต ขออภัยนะฮะ อีกเครื่องหนึ่งที่ผมใช้ในการบันทึกเสียงไมค์ของผมมัน <laughs> ลืมปิดนะฮะขออภัยขออภัย <laughs> พลาดโอเคนะฮะผมปิดเสียงเรียบร้อย แม่ ไหนลองดูสิโอ้ปืนมันจะสาดขึ้นบนหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าถ้าคุมดีๆคุมได้อยู่นะ แม่ แต่ผมไม่ค่อยถนัดสกาเท่าไหร่นะฮะ สกาเอล ไม่มีสกาเฮดเนาะ ผมเอาปืนนี้ดีกว่า กระสุนมันเยอะนะฮะผมชอบดี แหมสาย heavy ที่แท้ true โอ้มี DSR นะฮะ SR SLR พูดผิดแม่ DSR ไปว่ะ <laughs> แม่ ช่วงเวลาตอนตีหนึ่งตีสองทุกคนก็เบลอกันได้นะฮะทุกท่าน คือผมเพิ่งแบบยังไงอะแบบตื่นเอ้ยทอมสันสวยผมชอบทอมสันมากเลยนะฮะมันแบบ damage มันน้อยก็จริงแต่แบบมันรูดดีมากเลยนะฮะ แม่ รถว่าง <laughs> รถว่าง มีรถจี๊ปจอดอยู่ตรงนั้นคันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมก็ใช้มันในการเดินทาง ซึ่งเกมนี้แบบยังไงอะฮะเงินมันสามารถเอาไปซื้อของได้ด้วยนะฮะไอ้เงินที่ว่ามันอยู่ข้างๆด้านล่าง map อะเดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวผมขอเก็บเงินเพิ่มอีกสักนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะซื้อของให้ดูนะฮะ แหมซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมากเลยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด PUBG บนคอมมันไม่มีนะตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นน่ะอย่างตอนที่แบบ <laughs> ยังไม่ขายการ์ดจอฮะมันไม่มีนะ แบบเอาเงินไปซื้อของอะแต่ pubg mobile มีนะฮะไม่ใช่ pubg mobile Pubg new state ต้องเรียกชื่อให้ถูกนะฮะ นี่มีคนไทยด้วยนะฮะ ดูจากฝั่งซ้ายมือ แหมคนไทย เสียใจจริงๆที่เขาไม่ได้อยู่ในตี้เรานะฮะเพราะเรากดมาเป็นคนเดียว <laughs> แม่ โอ้โห สิงคโปร์ แม่เจ้า แม่ เฮ้ยแต่ว่าเซิร์ฟเอเชียรู้สึกลื่นมากเลยนะ ping ก็แค่40กว่าเองอะ ใช้ได้ใช้ได้ แม่ผมนึกว่าแบบมันจะเป็นเหมือน PC ตอนแรกๆอันนี้ไม่รู้ใครเป็นไหมนะแต่ว่าของผมนี่คือสเปคคอมไม่ได้กากนะแต่เล่นบน PC อะ ping เยอะมาก เน็ต <laughs> เป็นเน็ตบ้านด้วยนะประเด็น แม่แต่ว่าพอเขาอัปเดตมันก็หายตั้งนานแล้วเอ้ยไอ้หวังก็ว่าอยู่เสียงใครไอ้บ้า <laughs> แม่เอ้ย เอาปืนนี้กัน แม่แต่ว่า โอเคนะฮะเดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อของให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอหมอบก่อนนะฮะเอ้ย <laughs> กลัวหัวแตกเดี๋ยวหมอบก่อน <laughs> เดี๋ยวบนเขามันซูมสไนมาโป้งหัวแตกไม่เอานะฮะเดี๋ยวผมจะซื้อ Energy Drink นะฮะลองซื้อมาสัก สองอันนะกันนะฮะ นี่มันก็จะเลือกที่ลงได้นะครับมันจะเอาโดรนมาส่งให้เรานะซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าแบบศัตรูก็จะเห็นแบบเห็นพิกัดที่เราเอาของมาส่งแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะฮะมานะฮะตอนนี้ผมก็หมอบนิ่ง <laughs> ได้ยินเสียงรถนะฮะ แม่ตอนนี้ผมเป็นแค่งูตัวหนึ่งนะฮะ ยืมคำพี่เบไป <laughs> เฮ้ยมันขึ้นมาไหมวะมันเปิดประตูแล้วมันเปิดประตูแล้วยังไงยังไง ยังไงขึ้นมาทำไมอ่ะเพื่อนจะมาเอาของเหรอ สวัสดี ธงแบบนี้ประเทศลาวแน่นอนนะฮะแหมเพื่อนบ้าน โอเค ในเอา M249 มาด้วยเหรอเนี่ยเพื่อนโอ้รู้ใจจริงๆเลย <laughs> แม่ปืนกระสุนเยอะๆแบบพี่ชอบนะฮะ <laughs> ผมได้มาแล้ว M249 ปืนโปรดนะฮะ แม่แต่ตรงๆนะ <laughs> ตรงๆนะเวลาเล่นกับเพื่อนเวลาผมใช้ M249 ส่วนใหญ่ผมก็คิวไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ แม่เน้นกาดไม่เน้นยิงโดนนะฮะบอกไว้เลย <laughs> แต่ผมว่าถ้าเป็นมุมอับแบบนี้มันขึ้นมาหาผมผมใช้ M249 ผมว่าผมได้เปรียบนะ แม่ เดี๋ยวผมทิ้งของแป๊บ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าศัตรูมันจะเห็นกล่องที่แบบผมสั่งมาหรือเปล่านะฮะเพราะแบบดูสิมันเป็นแสงสีฟ้าแบบเนี่ยไฟมันขึ้นบนท้องฟ้าแบบนี้นะฮะผมก็ไม่มั่นใจว่าศัตรูมันจะเห็นหรือเปล่า แต่ไอ้นี่มันน่าจะเห็นผมแหละมันน่าจะเห็นว่าแบบมีคนสั่งของมันก็เลยน่าจะมาเอานะฮะแต่ว่ามันไม่รู้ซะแล้วว่าผมดักอยู่บนนี้ <laughs> แม่แต่ก็ต้องขอบคุณเขานะฮะที่ไปสรรหา M249 มาให้ผมนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า M249 ใน PUBG Mobile กับ New State จะการควบคุมแรงดีดจะแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทดสอบสักนิดหนึ่งแล้วกัน เอาตรงไหนดีวะน่าจะไม่มีคนนะกัน <laughs> เดี๋ยวจะลองยิงทดสอบดูนะฮะแม่ โอเคไม่มีคนหรอกมั้ง อ่ะลองกาดดูนะฮะโอ้โห กาดไป10นัด ก็มันต้องคุมดีๆนะฮะจากที่ผมดู <laughs> มันว่าขึ้นน่ะมันว่าขึ้นบนน่ะ โอเคงั้นเอาไปว่าเดี๋ยวผมจะเล็งๆประมาณช่วงเท้าแล้วกันนะฮะเล็งตีนมันอาจจะว่าขึ้นหัวให้นะฮะ โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะดูต่อนะฮะว่าจะมีผู้โชคดีเดินขึ้นมาหาผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นงูต่อไปนะฮะ มาครับทุกท่านเป็นงูได้สักพักผมก็รู้สึกเบื่อนะฮะ <laughs> หมอบเป็น10 กว่านาที โคตรเบื่อป่ะเดี๋ยวผมไปขับรถเล่นกันดีกว่านะฮะ นี่ ไอตรงฟ้าๆนี้มันเป็นเส้นทางของรถรางนะฮะคือเกมนี้มันมีรถรางด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวนะฮะ <laughs> ส่วนตัวผมชอบนะแม่แปลกใหม่ดี แม่ปะเดี๋ยวผมไปขึ้นรถก่อนรถจี๊ปน่าอยู่แถวนี้นี่ไง อย่างกับจี๊ปแรงเลอร์ วู้ ดีไซน์ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวผมรอรถจี๊ปนี่ไงรถว่างมาละ แม่เอ้ยจะขับรถว่างหรือจะขึ้นรถว่างหรือจะขับรถดีวะเอ้ยสองจิตสองใจอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรถว่างให้ดูก่อนนะกันนะฮะ นี่ มันก็จะมานั่งให้เราตรงนี้เลยนะฮะขึ้นมานั่ง ก็ง่ายๆนะฮะศัตรูอยู่ด้านนอกมันกาดเข้ามาเราก็กาดคืนด้วย M249 นะฮะแต่เราจะเสียเปรียบนิดนึง <laughs> แม่อันนี้จากความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะผมว่าเราเสียเปรียบมากเลยนะ แต่ถ้าเราหมอบอยู่ในนี้มันก็น่าจะไม่น่าจะมีมุมยิงเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมเดินลงไปก่อน เดี๋ยวผมไปตามหารถจี๊ปก่อนนะฮะอุ้ยเสียงระเบิด red zone โอเคมันไม่ได้อยู่ใกล้ผมนะฮะ ก็ได้อยู่ โอเค แม่ซึ่งเกม PUBG New State เหมือนเป็นข่าวร้ายสำหรับผมนะฮะคือเครื่องมือถือที่เป็นเครื่อง flash ROM แบบยังไงอะจาก CN เป็น EU เข้าเล่นไม่ได้นะฮะเป็นอะไรที่น่าเศร้านะฮะวิธีเดียวที่จะแบบเข้าเล่นเกมนี้ได้ที่แบบสำหรับคน flash ROM นะก็คือคุณต้องไป ROM เดิมอ่ะซึ่งมันจะยังไงอะตอนเข้าเกมมาแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแต่เราก็ไปตั้งเป็นภาษาไทยได้นะฮะอันนี้ผมก็บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ เพราะว่าผมบอกไว้ก่อนว่ามือถือของผมเป็นมือถือ flash ROM นะฮะซึ่งก่อนที่ผมจะได้เข้ากลับมาเล่นผมก็ไปแฟลชเป็น ROM เดิมนะฮะมันก็เลยสามารถเข้าเล่นได้ปกตินะฮะ จากที่ผมอ่านนะครับจากไอ้ตรงที่แบบก่อนเข้าเกมเขาจะบอกว่ายังไงอะถ้าคุณเล่นใน Emulator หรือเล่นในพวกแบบยังไงอะถ้าคุณเปิดโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์กับเล่นใน Emulator นะฮะมันจะเล่นไม่ได้นะครับผมอันนี้ผมสงสัยว่ะทุกคน เฮ้ยได้ว่ะเจ๋ง กระจกแตก <laughs> ก็เหมือน mobile สินะผมนึกว่ายิงกระจกแล้วกระจกมันไม่แตกนะฮะ <laughs> สุดท้ายมันก็แตกเหมือนเดิม มา เดี๋ยวผมจะขับรถไปหาที่แครปแล้วนะฮะ แม่อยู่ตรงนี้มันที่โล่งเกินไปอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาบ้านอยู่สักหลังนะฮะ ซึ่ง PUBG New State ผมชอบอย่างหนึ่งนะมันเปิดปิด engine เครื่องยนต์ของรถได้นะฮะดูจากด้านล่าง โอเคชนแล้วไม่พังนะฮะ <laughs> ผมนึกว่ามันจะระเบิด มันไม่ระเบิดนะฮะโอ้ยแต่เราก็ได้รับ damage โอ้โหรถคว่ำอ้าวไม่คว่ำเจ๋ง <laughs> เมื่อกี้ผมก็แค่ทดสอบนิดหน่อยนะฮะว่าถ้าสมมติผมขับรถชนกับไอ้เสาอันนี้เอ้ยไม่ใช่ชนกับรถรางมันจะเป็นไงนะฮะ ซึ่งสรุปไปก็คือรถไม่ระเบิดนะฮะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าว <laughs> แหม่แต่เลือดลดไป9แค่นั้นเองนะฮะ มาละ แม่ มา รอบนี้เราไม่หวังที่หนึ่งนะฮะเราหวังสนุกอย่างเดียวก็พอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มของเอาไปแจกให้คนที่ <laughs> เขาจะมายิงผมแล้วกัน <laughs> แม่ ไปกรอบเวล2โอเค ผมพร้อมเอาไปแตกเป็นกล่องอ่ะบอกเลยของที่ผมฟาร์มมาเยอะๆอ่ะ <laughs> โอเคตอนนี้ผมมี Energy Drink อยู่3กระป๋องนะฮะก็พอได้อยู่อ่ะ ซากรถเพียบเลย ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอ้โหมาเลเซียแน่นอนในธงแบบนี้ แม่รู้สึกเหมือนจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เฉพาะเอเชียหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะ แม่ เพิ่งเข้ามาเล่นวันแรกนะฮะแต่ว่าแอบเล่นไปแล้ว2รอบ <laughs> แม่ อันนี้มาเลเซียแน่นอนอันเมื่อกี้ไม่น่าใช่มาเลเซียแล้วผมเดา แม่จำธงชาติเขาไม่ได้อะไอ้สีแบบสีแดงกับสีขาวอะที่มันมี2อันเหมือนสิงคโปร์เอ๊ะมันประเทศอะไรวะลืมละ ไม่ไอ้เมื่อกี้มันฟิลิปปินส์นี่หว่าผมมั่วเองนะขออภัย ไบสันน่าจะดีกว่าทอมสันไหมแต่ กระสุนทอมสันเราน่าจะ ว่าผมไว้ใจในทอมสันนะกัน <laughs> ผมเชื่อใจในทอมสันนะฮะ แม่ ทอมสันรู้สึกจะนิ่งกว่านะทอมสันนะกัน แม่ ตอนนี้ของแต่งอะไรมันเหมาะกับทอมสันนะสำหรับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มบ้านหลังนี้ก่อนนะฮะ แม่ อ๋อมันปรับ อ๋อมันไม่ได้กดค้าง มันให้กดเทียครั้งนะมีให้เลือกปรับเป็นแบบอัตโนมัติกับ semi นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เจ๋ง แต่ผมคงไม่ใช้ semi หรอก <laughs> เอาจริง แม่เน้นกาดไม่เน้นโดนนะฮะสำหรับผม เฮ้ยกระสุนอีก9นัดเก็บไม่ได้แล้วกระเป๋าเต็มนะฮะเศร้า โอ้โหของจำเป็นทั้งนั้นเลย <laughs> แม่ จะทิ้งดีไหมนะ ไม่ทิ้งแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปดูด้านบนหน่อย เอ๊ะผมว่าธงอันนี้มาเลเซียแต่ไอ้ธงรูปพระจันทร์อันเมื่อกี้น่าจะฟิลิปปินส์นะฮะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะอันนี้ผมลืมไปแล้วอ่ะเฮ้ยแสงเงา เฮ้ยใช้ได้แสงเงาใช้ได้นะฮะคือแบบดีเลยอ่ะดีงามอ่ะ มานะฮะตอนนี้ผมก็เป็นงูมาได้สักประมาณ 10-15 นาทีแล้วนะฮะเกมก็เหลืออยู่แค่ถ้าไม่รวมผมนะ10 คนนะฮะ <laughs> แม่ซึ่งผมก็สัมผัสได้ถึงความตายที่กำลังจะเข้ามาใกล้ผมในไม่ช้านะฮะ เดี๋ยวผมจะไปยอมรับความจริงในวงสักประมาณตรงนี้กัน โอ้โหโดนยิงหัวแตกเป็นหนึ่งราย เนี่ยไอ้ธงเนี้ยมันน่าจะ มาเลเซียใช่ไหมหรือฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์หรือเปล่าผมว่าฟิลิปปินส์ อันนี้น่าจะพม่า แปลว่ามีแต่เอเชียที่มาเข้ามาเล่นสินะ แม่ โอเคเดี๋ยวผมจะไปขึ้นไปขับรถจี๊ปแล้วก็เข้าวงดีกว่านะฮะ แม่ ข้ามากับรถ เสียงเครื่องแน่นมาก V8 ไปเว้ย <laughs> จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่ V8 แล้วนะฮะแต่ว่าผมก็พูดไปงั้นแหละ นี่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรู้สึกว่ารถคันนี้มันจะได้ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะส่วนอีกคันหนึ่งมันได้เป็น100เลยนะฮะจากที่ผมแบบลองเล่นเมื่อรอบที่แล้วนะฮะถ้าแบบขับลงเนินดีๆอ่ะ ประมาณ80กว่าๆนี่แบบไม่น่าจะเกิน90หรอกนะฮะไอ้คันเนี้ยเพราะแบบมันคันใหญ่อะเนาะ มา ผมได้รู้สึกได้ยินเสียง คนอยู่แถวนี้นั่นไงกูว่าละ หลังเรานะฮะ เกรงว่าถ้าผมขับอ้าว ใช่ไหมน่ะ ใช่ไหมอ้า กูว่าไงพี่แป๊บหนึ่งชัก M249 ไม่ทันเดี๋ยวสักครู่นะฮะ เอ้ยไม่น่าเลยเมื่อกี้เราเปิดตำแหน่งให้มันแล้วนะฮะมาหน่วย support เอ้ยลืมไปว่าเล่นคนเดียวนี่หว่า <laughs> แล้วกดมาโซโล่นี่หว่าลืมไม่มีการคุ้มกันจากระยะหลังนะฮะมายิงกด ปืนเราได้เปรียบตรงที่กระสุนเยอะนะฮะ โอ้โหแต่ ชัยภูมิมันก็ได้เปรียบพอๆกับเราอะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าผมเน้นกาดไม่เน้นโดนนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับโอกาสกาดไป 90% มันไม่โดนแน่นอน <laughs> มาพี่จะเอาไง เฮ้ยเอ้ยไอตรงโขดหินเฮ้ยมันจริงไอ้นี่ฮะ โอ้ยปืนบ้าจริงเมื่อกี้มันหันขึ้นอยู่นะฮะ ผมแบบเดินไปประชิดรถเกินไปนะฮะมันเลยหันปืนขึ้น เศร้าอะ เดี๋ยวผมหลบหลังเคาน์เตอร์ก่อนดีกว่ามียาอะไรในนี้ไหมเอ้าอันนี้มันบ้านที่ผมมานี่หว่า <laughs> บ้านหลังนี้ผมฟาร์มไปแล้วนี่มี UMP จำได้เอ้ยมันปาระเบิดเหรอ เขาเล่นระเบิดว่ะทุกท่าน แม่เดี๋ยวผมเดินเข้าไปหลบในนี้ก่อนหลบตรงเคาน์เตอร์เอ้ยโอ้ยมันเล่นผมแล้วมันเล่นผมแล้ว เจ็บปวด เฮ้ย หิวแป๊บหนึ่งนะฮะมันอยู่ตรงหินน่ะปืนผมว่าผมยิงไปไม่ถึงอ่ะ M249 แม่กระสุนเยอะก็จริงแต่มัน <laughs> เฮ้ยมันมาล้อมหลังผมตายวะ ซวยวะถ้ามันเอา M4 มาลูดผมว่าผมตายแน่ๆเพราะว่าจากที่ดูแล้วผมไม่น่าไว้ใจ M249 เลยนะฮะ <laughs> กูยังเล่น M249 ไม่เป็น <laughs> มาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมถือทอมสันไว้รอก่อนนะฮะ ผมว่ามันจะมาชาร์จผมจากด้านหลังอ่ะผมได้ยินเสียงมาจากด้านหลังนะฮะ มา จงไว้วางใจในหูฟัง ASUS ใช่ไหมนั่นไงกูว่าแล้ว เรียบร้อยนะฮะได้ที่5โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะก็มาเล่นกันให้ดูขำๆเฉยๆนะครับ <laughs> ได้ที่5ไม่ได้ที่1แต่ก็ยังดีนะฮะแหมเกมมันสนุกนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคต้องขอจากเพียงแค่นี้ผมไว้เจอกันในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย